งานหน้าเจอแกอีกนะ และก็เช่นเคยนะครับกับการ meeting ก็จะเป็น part ของโอ้ยกินน้ำอยู่น้ำเลยอะ ขอบคุณครับอ่า ก็กินน้ำกันสบายๆอย่างนี้แหละ ขอเก้าอี้อีกสองตัวครับ ตึงวิตึงตึงวิตึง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 ขอบคุณครับอ่าตรงนี้ตัว ตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะ เราจะมีการสัมภาษณ์กัน และเช่นเคยนะครับ เอฟ ซี คนไหนมีเรื่องราวใดสนุกสนุกที่เกี่ยวข้องกับพวกเราและตัวผมนะฮะ จะขอเชิญขึ้นมาเล่าข้างบนนี้สักสองสามเรื่องนะฮะ สักคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องอะไรประมาณนี้ใครที่รู้ว่ามีเรื่องราวอันน่าประทับใจสนุกสนานตลกปกฮาน่าแชร์ให้ฟังขอดูมือครับ เอา คุณคุณมีเรื่องเล่าใช่ไหม คุณคุณคุณฮะ ใครใครนะขอดูมือครับ เอาเธอเธอมีเหรอมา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 อ่า ขอไมโครชิปครับ ขอบคุณครับ เอาเลย มา จะบอกว่าขึ้นมาแล้วมานั่งตรงนี้ เราเล่นจ้าเชิญครับ อ่ะ แนะนำตัว
ชื่อเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น เรียกน้องถูกไหม ถูกเนาะไม่ใช่แล้วเนาะน้องเฟิร์น
ค่ะ
ไหนมีเรื่องอะไร มาเล่าให้พวกเราฟังจะเป็นเรื่องความลับเกี่ยวกับพวกเราอะไรก็ได้สนุกสนานตลกโปกฮา เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นอะไรแม่ยายรับโลกเลยไม่ต้องเอาไม่เกี่ยวกันนะฮะ โอเคผมเป็นผู้ฟังที่ดีครับเชิญครับ
ค่ะก็คือ มีอยู่โอกาสอยู่ครั้งหนึ่งคือ มาจากอยุธยาค่ะ เพื่อที่จะมารับไอคอนณบัดนาวของพี่บี้ค่ะ ก็ที่แรกเฟิร์นไม่ได้ตั้งใจที่จะมารับกับพี่บี้โดยตรง แต่แค่จะมารับแค่ที่อนุสาวรีย์อะค่ะ และทีนี้เจอพี่ทีมงานแจ้งอยู่พอดีก็เลยวิ่งรีบวิ่งไปเอาอะค่ะ แล้วทีนี้หนูอยากได้เข็มกลัด พี่เขาก็บอกว่าให้ตามไปที่สยามอะค่ะ เออหนูก็ไปกับเพื่อนอีกคนนึง และทีนี้ ก็ไปถึงสยามแล้ว เจอก็พี่บี้ก็มาถึงพอดีแล้วทีนี้เออพอ พอพี่บี้อยู่ตรงกลางของจำเหตุการณ์ได้ใช่ไหมคะที่ว่าแฟนคลับจะ ก็คือแฟนคลับล้อมรอบหมดเลย และทีนี้ก็หนูก็ไปช่วยพี่คนนึงเขาถือป้ายโลโก้ณบัดนาวอะค่ะ และทีนี้หนูก็เดินเดินไป มีอยู่คนนึงเขาบอกพี่พี่คะสวัสดีค่ะ หนูก็ไม่เคยเจอพี่คนนั้นหรือน้องคนนั้นเลย <laughs> ก็แบบแปลกใจ เอ๊ะทำไมเขาสวัสดีเรา ก็ถือว่าดีนะที่เขาให้ความสำคัญกับ บี เอฟ ซี ทุกคนที่ยกมือไหว้สวัสดีกันนะคะ
ขอบคุณครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับแฟนคลับเราขอเสียงกับคุณ
เฟิร์นค่ะ
เฟิร์นเรามีของรางวัลมอบให้ด้วยนะจ๊ะครับไหนใครมีเรื่องราวดีๆสนุกสนานตลกปกฮาปาจิงโกะความลับแบบไม่น่าบอกใครใดๆยกมือโอ้โหตัวสูงเลยมานี่ครับพูดไทยได้ปะเนี่ยโอเคได้ครับเชิญครับมาแม่มาแม่ไม่เข้าหรอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องบี้ค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมเซิร์นเซิร์น
ค่ะขอบคุณค่ะก่อนอื่นก็ค่ะ
เอ่อก่อนอื่นนะครับหันหน้าไปทางนู้นนะคุณมีไวเลสอยู่แล้วนี่
อันนี้เรียกว่าไฝเสน่ห์นะคะ
ไฟเสน่ห์เฮ้ย
ค่ะ
ขอยืมมันหนึ่งดิ
ได้ค่ะผัวรักผัวหลงนะคะไม่แปลกใจใช่ไหมคะที่น้องบี้ยังไม่มีเมีย
จะ ผมว่าเรื่องของพี่คนนี้ต้องสิบแปดบวกกันแน่ๆเลยแนะนำตัวจ้ะ
ขอบอกนะคะว่า
ว่า
อย่ามองสูงมองต่ำๆกลางๆบ้างนะคะ
เอาแล้ว ตัวเองวันนี้เด็กเยอะวันนี้เด็กเยอะ
ค่ะ <laughs> ขอแนะนำตัวนะคะ
เจ้า
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีกับ บี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ตั๊กลำพันธ์สุตคานะคะ ค่ะคืออยากจะ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
ลำพันธ์สุตคารค่ะชื่อเล่น
คุณรำพันธ์
ตั๊กค่ะมายุราก็ได้ค่ะ
ครับคุณตั๊กเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เชิญครับมีอะไรจะแชร์ให้กันฟังบ้าง
ค่ะ ค่ะเชื่อว่าทุกๆคนนะคะอยู่ที่นี่หรือว่าน้องบี้ก็ต้องเคยมีครั้งแรกใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อะไรที่มันเป็นครั้งแรกมันจะต้องตื่นเต้นใช่ไหมคะ วิตกกังวลเอ๊ะมันจะดีไหมมันจะได้ไหม แต่นะคะครั้งแรกของพี่วันนี้มันได้ค่ะ เพราะอะไรล่ะคะตอนที่พี่รู้ข่าวว่าน้องบี้จะมีงาน meeting นะคะคอมพี่มันเจ๊งค่ะ แล้วก็ซ่อมเสร็จวันที่หกวันสุดท้ายพอดีนะคะพี่หมวย ส่งไปรษณียบัตรมาสี่ร้อยคนดูจนถึงหกทุ่มตีหนึ่งไม่มีค่ะ ใครเป็นเหมือนพี่ไหมคะ แต่พี่คิดว่า ทุกคนต้องมีความหวังค่ะ ที่สำคัญนะคะแฟนพี่ก็ให้ความหวังตั้งแต่เช้าว่าไปเถอะเผื่อจะได้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะที่พี่ได้ครั้งแรกกับบี้วันนี้นะคะ
เดี๋ยว นี่พี่เข้าเรื่องราวของพี่หรือยัง
เข้าแล้วค่ะกำลังจะเข้าค่ะ
เอา ผมตื่นเต้นมาก
ขอนิดนึงนะคะเพราะพี่คิดว่าครั้งแรกครั้งนี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วด้วย นะคะอาจที่จะได้เจอตัวเป็นๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าพี่มาเฝ้าที่นี่ตั้งแต่เช้าก่อนน้องบี้แน่นอนค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนี้ครั้งแรกเป็นอะไรที่ดีใจและก็ขอบคุณครั้งแรกนี้มีความสุขมากเพราะว่า ไม่ได้รับเลือกเลยนะคะในไปรษณียบัตรซึ่งคนบางคนอาจจะไม่มีเวรมีกรรมกับพี่ เขาที่จริงผลไม้ในเมืองไทยเราทั้งเมืองไทยเนาะมีเยอะนะคะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเอาเหี้ยวให้พี่นะคะ ทั้งทั้งที่คู่กันนี้นะคะพี่ดูแม้แต่โฆษณายังไม่เปิดหนีค่ะกลัวมาค่ะ แถมจำได้ไหมคะ จิ้งจกตัวนี้จำได้ไหมคะ พี่หมดตังค์หลายบาทนะคะจิ้งจกตัวนี้ค่ะ พี่จะไม่ลืมเลยค่ะเพราะว่าจิ้งจกเมื่อปีสี่สามตอนนั้นใช่ไหมคะปีไหนนะคะจำได้ไหมคะ
เดี๋ยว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  ปกติผมจะไม่ขัดนะ
ปี สี่เก้า
แต่ว่าประโยคแรกมันคือพี่จะไม่ลืมเลย ประโยคที่สองจิ้งจกเมื่อปีสี่สาม
อ้าวน้องบี้พี่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ
สี่เก้าจ้าสี่เก้า
ยัง สี่เก้าค่ะพี่ยังจำได้ว่าซิงเกิลแรกออกมาปฏิวัติค่ะ แต่ แต่นะคะพี่คิดว่า เมื่อเขาปฏิวัติมันมีปืนเสียงก็ต้องดังใช่ไหมน้องบี้ก็ต้องดังค่ะ แล้วดังจริงไหมคะดังจริงดังทนดังนาน แต่ว่าแต่ว่านะคะพี่ดูสัมภาษณ์แล้วไม่ไม่ค่อยดีใจอยู่เรื่องนึงนะคะน้องบี้ให้สัมภาษณ์บอกว่าปีสามสามจะเปิดเผยว่าคบกับใครอยู่
ตอนนี้ปีห้าหกห้าเจ็ดแล้วครับ
ฟังค่ะฟังให้หมด อายุสามสิบสามค่ะ
อ๋อ ครับ
จะเปิดเผยว่าคบใครอายุสามสิบห้าจะแต่งงานเอ๊ะแต่พี่ไปดูหนังมาเขาบอกว่า อายุมากผู้หญิงจะเป็นมดลูกเก่านะคะ แต่พี่ห่วงน้องบี้จังอ่ะกลัวเป็นต่อมลูกหมากเก่าค่ะ ทางนั้นทางนี้นะคะค่ะ
นี่ พี่เล่าไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ต้องขมวดเข้าจบด้วยนะ
ค่ะกำลังจะเข้าแล้วค่ะเข้าแล้วค่ะตอนนี้แล้วค่ะ
<laughs> ไม่งั้นผมอยู่ตีสองแล้ววันเนี้ย
ค่ะ ค่ะทางนั้นทางนี้นะคะที่มีครั้งแรกเพราะดวงและความหวังอย่างนี้นะคะคือมาโดยไม่ได้คิดว่าจะได้ไหมแต่ก็ได้นะคะคือทุกสิ่งเป็นไปได้ถ้าเราหวังเอาไว้นะคะก็เหมือนกับทุกๆคนที่มาในวันนี้ นะคะ เรามีความหวังร่วมกัน ยี่สิบนาฬิกาทุกวันเราจะฝันร่วมกันด้วยการจับโทรศัพท์ขึ้นมากดนะคะ เอฟ เจ็ด ค่ะ เอฟ เจ็ด ขอบคุณ บี เอฟ ซี ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่หมวยทุกคนนะคะทีมงานขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ม่ามด้วยนะคะและที่สำคัญขอบคุณน้องบี้นะคะขอให้เป็นคนอย่างนี้พอเป็นบี้อย่างนี้ เป็นในแบบอย่างนี้นะคะต่อไป นะคะขอให้เป็นอย่างนี้นานๆนะคะแล้วก็จะรักน้องบี้ตลอดไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับโอ้ยบอกว่า เขาขอบคุณแล้วเหมือนเราอยู่เป็นเพลงสุดท้ายเลยเนาะ ไหนไหนไหนเรื่องต่อไปใครมีเรื่องออกมาแล้วเว้ย อ้าว เธอ ไป โทษ เรียกเธอด้วย โธ่สายตาสั้นยังไม่เห็นมันไปถึงปะ วันนี้ครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย สวัสดีครับ แนะนำตัวเลยจ้า
เมื่อกี้นี้พูดว่าอะไรนะคะ
ครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย
อ้าว ทำไมทราบล่ะ
อ้าว
เนื้อคู่กันจริงๆเลยเนี่ย
ถูกไหม
พูดออกมาได้ไงคะเนี่ย
เอา
อะไรมาดนจิตดนใจให้พูดแบบนั้น
ผมมีเซนส์ผมมีบวชมา
โอ้โห น่ารักจังเลย
ผมก็เดาครับเห็นเอ่อเห็นการแต่งตัวของคุณครูคือปกติแม่ผมเป็นครูแล้วก็จะแต่งตัวประมาณอย่างเงี้ยประมาณแก่ๆหน่อยอย่างเงี้ย
คะ
แม่ไงแม่ผมก็ตอนนี้ก็หกสิบแล้วนะ
หกสิบเหรอ
จ้ะ
แล้วแล้วแล้วนี่เป็นแม่ได้ไหม
ได้
โอ้โหน่ารักขอนั่งใกล้ๆหน่อย
แต่ปกติเนี่ย ตรง ตรงนั้นมันมีอะไรครับ
มีอะไรเหรอคะ
มันมีอะไรเดี๋ยวถึง
มันมันมีแม่เหล็กดูดมาตรงนี้
วันนี้ เป็นแม่เป็นลูกกัน
เป็นแม่เป็นลูกกันแล้วนะ
ปกติผมจะชอบขอเงินแม่ก่อนออกบ้าน
แต่ว่าลูกอะมีมากกว่าแม่ลูกก็มาให้แม่ที
ไอ้
นี่เดี๋ยวก่อนฉันก็มากับลูกสาวอีกคนนึงเนี่ยกำลังถ่ายถ่ายแม่ด้วยนะคะ
อ่าแม่อยากถ่ายไหมครับห้องน้ำเชิญด้านหลัง
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปนะ
จ้าถ่ายรูป โอเคแม่แนะนำตัวให้กับแฟนๆฟังเลยจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันศิวลีสุขวรรณะเป็นบุคคลที่ กระทรวงวัฒนธรรมตามหา จริงๆนะไม่รู้น้องบี้เนี่ยนะไม่ได้ดูข่าวไม่ทราบว่าในที่นี้มีใครที่เคยเห็นเคยได้ยินบ้าง กระทรวงวัฒนธรรมตามหาเมื่อวันที่เก้า หนึ่งถึงเก้าธันวาห้าสาม แม่เป็นบุคคลที่ เก้าคนของประเทศไทยนะคะ ที่กระทรวงวัฒนธรรมเลือกมาเป็นภาพที่ห้า แล้วเอ้ยตายน่ารัก มีมีมีใครดูข่าวไหมอ่ะเก้าคนนะคะในของประเทศป้าเป็นอุ้ยป้าไม่ใช่แม่ แม่เป็นภาพที่ห้า แล้วก็ได้มีโอกาสรำวงกับสมเด็จพระเทพรัตน์ เมื่อวันที่เก้าธันวา แม่ก็ได้ รับเชิญนะคะมาที่พระราชวังดุสิต ขึ้นบนเวทีเลย ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้านะนักข่าวไปที่บ้านแม่เต็มไปหมดแม่เข้าใจแล้วว่าดาราเนี่ยขี้วีนเพราะอะไร <laughs> มานะถ่ายแม่ตั้งแต่เช้าจนเย็นออกติ๊ง เออออกรายการโทรทัศน์ออกนิดเดียวโอ้โหมาเนี่ยเช้าจนเย็นเราเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยนะแปดเก้าวันเข้าใจแล้วว่าบางทีมันเหนื่อยนะอืมเข้าใจเลยแม่เข้าใจหนูบี้เลย <laughs> เข้าใจเลยนะคะ อ้าวทีนี้แค่นั้นเป็นครูจริงๆนะคะเกษียณอายุมาแล้วแก่กว่าแม่ของน้องบี้นะคะ
จ้ะ
ขณะนี้อายุเท่าไหร่ลองทายสิคะ นี่ วันนี้นะแม่กะมาดิ้นโดยเฉพาะเลยนะ แม่กะมาดิ้นเลยอ่ะจะบอกให้ใส่รองเท้าก็โอ้โอมไว้
จริงเหรอครับ ชุดนี้ดิ้นได้
ใช่
แม่บีบอย
เนี่ยเนี่ยแม่กะว่าเออแต่งชุดก็ดิ้นได้นุ่งกางเกงก็ดิ้นได้นะคะ
จ้ะ
พูดถึงไหนลืมเลย
อ๋อแม่บอกว่าเออเมื่อกี้แม่เล่าถึงแม่มีโอกาสได้ไปเต้นกับสมเด็จพระเทพและแม่อยู่ที่บ้านแม่บอกแม่มีนักข่าวและแม่บอกว่าวันนี้แม่เตรียมมาดิ้น
อ๋ออ๋อ ค่ะ อ่ะ ค่ะ นี่จะไปบอกเขานะไปบอกนักข่าวนะเดี๋ยวว่าเอาว่าแม่พูดว่าเข้าใจเลยว่าดาราเขาวีนเพราะอะไร
จ้ะ ว่า เดี๋ยวผมบอกให้ทุกคนนะครับ
<laughs> นะคะ
<laughs> ครับผม
อ่ะ ค่ะ ตอนนี้แม่ก็อายุ หกสิบเก้า
อืม
ตายน่ารักยังสวยอยู่ไหม เออแล้ว แม่ก็เป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่ามากับน้องพินเขา
อนุโมทนาครับแม่ครับ
ค่ะเออ ทีนี้ วันนี้ที่มาเนี่ยไม่เคยมาเลยแต่ว่ารักน้องบี้มานานตั้งแต่ประกวด The Star ติดตามนี่นอนดู <laughs> นอนบนเตียงแล้วดูโทรทัศน์นะคะตั้งแต่น้องบี้เข้า เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรอบแรกคัดอะไรอะไรก็ดูคุณม้า ตลอดรายการจนกระทั่งได้เป็น
อ้าว
ไม่ไม่ดูตอนนั้นไงดูตอนที่น้องบี้เขาเข้ารอบเข้าอะไรประกวดเขา
แม่ดูผมหรือดูคุณม้า
present ใช่ ดูอ้าวดูกรรมการด้วยไงเขา present ยังไงเราก็ฟังฟังฟังใช่ไหมค่ะจนกระทั่งได้เป็นรอง
อ่า
The Star แต่ว่าเราดังกว่า The Star เอาใจช่วยตลอดเลยนะ อืมน่ารักมากๆเลย นี่มาเป็นครั้งแรก
รอฟังแม่อยู่
คะ
รอฟังแม่อยู่
เออใช่แม่ไม่อยากพูดมากเพราะว่าถ้าพูดแล้วไม่ไม่เคยวางทีนี้เดี๋ยวจะกลับดึกกันนะคะ ขอให้น้องบี้ที่ป้าเขียนอุ้ยแม่เอ้ย
แม่ชื่อเขียด
เขียนเขียนใบนะส่งมาถ่ายรูปที่โรงพยาบาลนะเขาจัดการให้เสร็จเลย
อ๋อเขียนอ๋อ โทษ
ก็บอกว่า น้องบี้เป็นคนเก่ง ฉลาด มีความสามารถรอบตัวนะคะ แม่รักบี้นะ รักบี้นะคะ
สวัสดีครับ เออได้แม่ใหม่แล้ว
จะบอกให้นะที่เขานั่งนะเขาอิจฉานะ
ทำไมครับ
อ่ะก็แม่ได้กอดบี้กอดแม่แม่กอดบี้พวกนี้ไม่ได้กอดเลย อยากกอดบี้ไหมคะ
แม่มาสร้างความอิจฉาในบนเวทีเนี่ย ก็เออคือแล้วแม่ชื่อแม่
ศิวลี
สิวลีนะครับขอเสียงปรบมือคุณแม่สิวลีครับ
ค่ะศิวลีสุขาวันนะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มีมอบให้แม่นะ
น่ารักแม่จะไม่ถอดเลย ตลอด
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดแม่ไปงานไหนที่มันที่มันเป็นทางการแม่แม่ถอดก่อนก็ได้
แล้วทำไม
มันไม่เข้าของเครื่องเงินเท่าไหร่
เนี่ย อ๋อ
ครับ แต่แม่ไปเที่ยวใส่ได้ ถ้าแม่จะเข้าวังอีกทีอะไรเงี้ยแม่ถอดถอดเก็บก่อนก็ได้
เมื่อไหร่ไปสมุทรสงครามนะคะ
จ้ะ
ไปอัมพวาไปไหนบอกแม่เลย
แม่จะเอาของไปให้
ใช่แล้วแม่น้องแม่ก็มีรีสอร์ท
อ๋อให้ผมไปนอนได้ฟรี
เป็น เป็นธรรมชาติฟรี
อ๋อ
ทีมงานฟรี
ทีมงานฟรี
เออ
ทีมงานนี่มีแต่เกือบร้อยชีวิตเลย
เอาหัวกระเด็นกระเด็น
ฮะ
เอาที่ผู้ติดตามอ่า
เอาผู้ติดตาม
อ่าพูด
เนี่ยก็ห้าสิบหกสิบคนเลยติดตามหมดเลย
หมดนี่เลยเหรอ
ครับ
ค่ะมีอะไรก็บอกนะคะ นี่ เดี๋ยวก่อนแฟนคลับทั้งหลายค่ะ
ครับ
สงสัยไหมทำไมน้องบี้ ถึงชื่อบี้
ครับ
มีคนถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่แม่จะเล่าต่อผมเอาอันนี้ออกก่อนนะคือแบบใส่ปุ๊บนี่คือ
ไม่
อ่าให้เราให้เรา
มีคนถามว่าทำไมชื่อบี้มีอะไรบี้หรือเปล่าแค่นั้นละค่ะ
ผ่านไปแล้ว ส่งแม่ดีมาโอ้ฮัลโหล เนี่ยนะนี่ผมมีพี่กาดคอยส่งแม่อยู่เนี่ยฮัลโหล ระวังลื่นฮะอุ้ยสวัสดีครับ ฟังแม่นานเนี่ยน้ำลายแห้งเลย ทีมงานครับเก็บเก้าอี้ครับ นี่ทีมงานสาวสวยข้างหลัง อย่านะเดี๋ยวซื้อยาเบื่อหมา การผู้จัดการรักสุนัขมา เอา นี่ อะไรครับ ไม่ผมทำกับข้าวไม่เป็น ยังโอเคอยู่นะจ๊ะสองคนโอเคนะ สบายดีนะ โอเคไม่หิวไม่อะไร ก็เมื่อกี้